สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการคิดถึงธรรม ซึ่งรายการนี้นะคะก็ทำให้น้องๆได้ใกล้ชิดธรรมะได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และแถมทำให้เราได้รู้ว่าธรรมะนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวกับเราเลยค่ะ และวันนี้นะคะพี่ตูนก็มีน้องๆถึงสองคนด้วยกันค่ะ มาร่วมคิดร่วมทำกับพี่ตูน ขอเชิญน้องๆทั้งสองคนเลยค่ะ
และน้องที่มาร่วมคิดร่วมทำกับเราคนแรกก็คือน้องโอ๊ตค่ะ เด็กชายกิรติ วงพานิชยกุล อายุ เก้า ปี และน้องเพลง เด็กหญิงอาภานัทไพศาล อายุ เก้า ปีเช่นกันค่ะ น้องโอ๊ตบอกว่าเหตุผลที่มาร่วมคิดร่วมทำกับรายการคิดถึงธรรมในวันนี้ เพราะน้องโอ๊ตอยากรู้ว่าธรรมะคืออะไรนั่นเอง ส่วนน้องเพลงบอกว่าเหตุผลที่มาในวันนี้ เพราะว่าน้องเพลงอยากรู้ในเรื่องของพระพุทธศาสนาให้มากขึ้นค่ะ ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเด็กสมัยนี้เขาจะสนใจธรรมะกันด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าน้องโอ๊ตและน้องเพลงจะกอบโกยความรู้ไปได้ขนาดไหนกัน
วันนี้นะคะพี่ตูนก็จะมีนิทานธรรมค่ะ เป็นนิทานของแก๊งตัวป่วน ซึ่งเป็นกิจกรรมในวันหยุดของเอ่อแก๊งตัวป่วนที่จะต้องไปทำกันนะคะ ก่อนไปดูนิทานพี่อยากรู้ว่าเราทั้งคู่เนี่ยทำอะไรกันบ้างในวันหยุด เริ่มน้องน้องโอ๊ตทำอะไรบ้างคะ
ช่วยย่าขายของที่บ้านครับ
วันหยุดของน้องโอ๊ตก็คือช่วยคุณย่าขายของนี่เอง เก่งจริงๆเลยนะคะเนี่ย แล้วเวลาขายของเนี่ย น้องโอ๊ตเขาทำหน้าที่อะไรนะ
จับของใส่ถุงอ่ะ
ครับ
อ๋อ ช่วยคุณย่าหยิบของใส่ถุงนี่เอง แต่ทำได้แค่นี้ก็ยอดเยี่ยมแล้วล่ะค่ะน้องโอ๊ต
ใส่ถุงให้ลูกค้าอะไรอย่างนี้ น้องเพลงล่ะคะทำอะไรบ้างในวันหยุด
ช่วยคุณแม่ทำงานบ้านค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะน้องเพลง ที่ใช้เวลาว่างไปแบ่งเบาภาระให้กับคุณพ่อคุณแม่ เป็นเด็กดีจริงๆเลยนะคะ ว่าแต่ตัวเล็กๆแค่นี้จะทำงานบ้านอะไรกันนะ
กวาดบ้านถูบ้านล้างจานค่ะ
เก่งมากๆ ถือว่าทั้งคู่นะคะ ได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย เอาละค่ะ และอย่างที่พี่ตูนบอกนะคะ ว่าวันนี้พี่ตูนมีนิทานแก๊งตัวป่วนมาให้ดูพร้อมกันหรือยังคะ อยากรู้หรือยังว่าวันหยุดของแก๊งตัวป่วนของเราเขาจะไปทำอะไรบ้าง อยากรู้ไหม
อยากค่ะ
โอเค งั้นเราไปดูกันเลย
เฮ้ พรุ่งนี้วันเสาร์ใครจะมาเล่นเกมกับเราบ้าง
เอ๊ะ วันจันทร์คุณครูมีนัดสอบสองวิชานะ เรากะว่าจะอ่านหนังสือเตรียมสอบอะ
โธ่สอบตั้งวันจันทร์ วันอาทิตย์ค่อยอ่านก็ได้ไม่เห็นต้องรีบเลย เราเพิ่งซื้อเกมมาใหม่ กะว่าจะมาให้เล่นด้วยกันสักหน่อย
เกมใหม่อะไรหรอ เกมอะไรอ่ะจ๋ออยากเล่นจ๋ออยากเล่น
ดีมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้จ๋อไปเล่นด้วยนะ
แล้วแพนไม่มาเล่นด้วยกันเหรอ
ไม่ดีกว่า แพนกลัวว่าวันจันทร์แพนทำข้อสอบได้คะแนนไม่ดีอะไปอ่านหนังสือกับมอดีกว่า พวกเธอก็อย่าเล่นกันจนลืมอ่านหนังสือนะ เดี๋ยวทำข้อสอบไม่ได้อะจะหาว่าไม่เตือน
โธ่ระดับนี้แล้วอะสบายไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ใช่ใช่ ไปกันดีกว่าวะ
อมยุบอมยุบ
นี่แน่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 โกงอ่ะ
เอาอะไรเนี่ยเธอแย่งทำไมเนี่ย
เย้โอ้ยแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
อมยุบอมยุบ
นี่แน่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 
เฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งฉัน
อุ้ย
นี่เธอช่วยดูตรงนี้ให้เราหน่อยสิ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ทำตรงนี้นะ เอาตรงนี้มาบวกกับตรงนี้นะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง
นี่นี่แน่นี่แน่ นี่
อืม
นี่
เฮ้ยอย่าแย่งฉัน
เออสิงโตนี่วันอาทิตย์แล้วนะพวกเราจะมาอ่านหนังสือกันเหรอ
โอ้ไม่อะขี้เกียจเดี๋ยวเล่นเกมเสร็จนะตอนเย็นพวกเราไปเล่นที่สวนกันดีกว่า
หืยไม่อ่านอย่างเงี้ยพวกเราทำข้อสอบกันได้หรอ
อืมทำได้อยู่แล้วนะ
อืม <sighs>
เย่ อ่านจบแล้ว กว่าจะจบก็เล่นเอาซะเหนื่อยเลย เฮ้ย นึกออกแล้ว ไปเดินเล่นพักสมองที่สวนสาธารณะกันไหม อืม ไปดิปะ อากาศดีจังเลยนะมอ เอ้า พวกนาย เป็นยังไงบ้าง อ่านหนังสือกันบ้างหรือยัง
ไม่อะข้อสอบง่ายๆเราทำได้อยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงนะจ๋อ
เออคงงั้นแหละอืม
แต่อ่านสักนิดก็ยังดีนะ เดี๋ยวสอบตกไม่รู้ด้วยล่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราหรอกนะพวกเธอเด็กดีก็อยู่ส่วนเด็กดีไปปะจ๋อไปเราเล่นทางนู้นกันดีกว่า
ปะปะปะ
เอาละค่ะ ได้ดูนิทานกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะจำกันได้ไหมเอ่ย
จำได้ค่ะ
จำได้ ถ้าจำได้ต้องบอกพี่ตูนได้ว่าตัวละครในนิทานของพี่ตูนมีใครบ้าง
มีจ๋อ
มีจ๋อ
มี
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 สิงโต
จ๋อ
โต
สิงโต
มีมอ
มี
มี
มีแพนด้า
มอ
แพนด้า
มีแพนด้า แล้วกิจกรรมวันหยุดของแต่ละคนเขามีอะไรบ้าง ให้น้องเพลงบอกดีกว่าอ่ะ
ก็มีมอ ก็อ่านหนังสือ แพนด้าก็อ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ มีจ๋อ เล่นเกมไม่อ่านหนังสือ แล้วก็ สิงโตเล่นเกม
แม้ น้องเพลงจำตัวละครได้หมดทุกตัวเลย แบบนี้แสดงว่าตั้งใจดูละครของแก๊งตัวป่วนของเราเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
เล่นเกมไม่อ่านหนังสือ
ไม่อ่านหนังสือ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นน้องโอ๊ตเนี่ยน้องโอ๊ตจะไปเลือกไปเล่นเกมหรือว่าไปอ่านหนังสือคะ
อ่านหนังสือค่ะ
อ่านหนังสือโอเคค่ะแต่นิทานของเรานะคะยังไม่จบแค่นี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปดูกันว่าบทสรุปของแก๊งตัวป่วนทั้งสี่คนเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ เย้ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะซึ่งเมื่อช่วงที่แล้วเราก็ได้ดูนิทานธรรมะกันไปแล้วว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างในวันหยุดใช่ไหมคะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมกันไปแต่ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูบทสรุปของแต่ละคนว่าบทสรุปของเขานั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยค่ะไปกันเลย
ไหนบอกว่าง่ายไงล่ะ เป็นไงล่ะ ได้ศูนย์ทั้งคู่เลย
โธ่ใครจะไปรู้ว่าคราวนี้คุณครูจะเอาข้อสอบยากๆมาออกสอบล่ะ
ไม่เกี่ยวกับคุณครูหรอก พวกนายอ่ะไม่ยอมตั้งใจอ่านหนังสือกันเอง มัวแต่เอาเวลาไปเล่นเกม
ใช่
พอไม่อ่านน่ะ ก็ต้องทำข้อสอบไม่ได้ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เห็นมะ เพราะการอ่านหนังสืออ่ะทำให้เราสอบผ่านได้แหละ นี่ไงนี่ไง ดูข้อสอบของเรานี่สิ
พูดไม่ทันขาดคำก็มาซ้ำเติมกันเลยนะพวกเธอ
เราไม่ได้มาซ้ำเติมซะหน่อย แค่จะมาเตือนว่าถ้าต่อไปพวกนายยังเล่นเกมไม่รู้จักเวลากันอีกอ่ะ สอบครั้งต่อไปก็ต้องตกอีกแน่ๆเลย
รู้แล้วนะสอบครั้งต่อไปนะ เรากับจ๋อจะตั้งใจอ่านหนังสือกันเต็มที่เลย แต่
แต่อะไรอีกล่ะ
แต่แพนกับมอต้องติวให้พวกเราด้วยนะ พวกเราอยากได้คะแนนเยอะบ้าง
ได้อยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า
เย้ นิทานจบไปแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะสรุปแล้วก็คือว่าสิงโตและก็จ๋อใช่ไหมคะไปทำกิจกรรมโดยการไปเล่นเกมแล้วสุดท้ายก็คือได้คะแนนเป็น
ศูนย์
ได้คะแนนเป็นศูนย์ใช่แล้วค่ะแตกต่างกับมอแล้วก็แพนด้าที่เอาเวลาไปทำอะไรคะ
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือและสุดท้ายก็คือสอบได้ไหม
ได
สอบ้ได้แล้วก็ได้คะแนนเต็มซะด้วยอ่าเป็นยังไงเราก็จะได้รู้แล้วว่าสิ่งไหนที่ควรทำเอาละค่ะเดี๋ยวพี่ตูนอยากรู้ว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยได้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้าง
ถ้าเราคบเพื่อนที่ดีเราก็ได้ดีไปด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะน้องโอ๊ตเพื่อนที่ดีก็ย่อมที่จะชักชวนเพื่อนไปทำแต่ในสิ่งที่ดีและก็มีประโยชน์ เก่งมากๆเลยนะคะ
โอเค งั้นน้องเพลงบ้างค่ะ ได้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้างคะ
ถ้า เราไปอยู่กับเพื่อนที่ไม่ดี เราก็ ไม่ควรจะไปทำตามเพื่อนที่ไม่ดี แล้วควรตักเตือนเพื่อนค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะน้องเพลง เมื่อเห็นเพื่อนกำลังจะไปทำสิ่งที่ไม่ดี เราก็ไม่ควรนิ่งเฉย และควรที่จะตักเตือนเพื่อนด้วย อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าการที่เราเลือกคบเพื่อนที่ดี เราก็จะได้ทำสิ่งที่ดีไปด้วย แต่ถ้าเราเลือกคบเพื่อนที่ไม่ดี เพื่อนก็จะชักชวนเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็เราก็ต้องไปทำสิ่งที่ไม่ดีด้วย เอาละค่ะ และสิ่งที่ได้จากในนิทานนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ตูนมีกิจกรรมต่อไปให้น้องๆได้ทำกันด้วยอ่าอยากรู้ไหมคะว่าคืออะไร
อยากค่ะ
อยากรู้ อยากรู้เดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลย
จะมีภาพกิจกรรมต่างๆอยู่ทั้งหมด สิบสอง ภาพ ให้น้องๆออกมาเลือกรูปตามคำสั่งต่อไปนี้ ถ้าเพื่อนๆของน้องๆชักชวนน้องๆไปทำกิจกรรมในช่วงวันหยุด กิจกรรมไหนที่น้องๆจะไปทำด้วย และกิจกรรมไหนที่น้องๆควรจะปฏิเสธ ให้เลือกอย่างละหนึ่งรูปเลยค่ะ
งั้นเริ่มต้นจากน้องเพลงเลยค่ะ อ่า หยิบมาแล้วปิดไว้ก่อนค่ะ โอเค อ่าน้องโอ๊ตค่ะ ได้มาแล้วปิดไว้ก่อนค่ะ อ่า เดี๋ยวพี่ตูนจะให้เปิดพร้อมๆกันนะคะ อ่า ชูป้ายขึ้นมา เอา เอาละค่ะ นี่ก็คือกิจกรรมที่น้องๆทั้งคู่ได้เลือกมานะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาถามน้องโอ๊ตก่อนเลยว่ากิจกรรมที่เลือกมานะคะ กิจกรรมไหนที่เราคิดว่าถ้าเพื่อนชวนเราไปเนี่ย ยังไงเราก็ไปแน่นอน
รดน้ำต้นไม้ค่ะ
รดน้ำต้นไม้ เพราะว่า
มันบำเพ็ญประโยชน์อีกอย่างหนึ่งค่ะ
และกิจกรรมที่น้องโอ๊ตเลือกที่จะไปทำก็คือ การไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ แม้ดูเป็นเด็กรักธรรมชาติ และมีจิตสาธารณะชอบบำเพ็ญประโยชน์อีกด้วยนะคะ น่ารักจริงๆเลยค่ะ
แล้วกิจกรรมไหนที่เราคิดว่าถ้าเพื่อนชวนไปนี่เราต้องปฏิเสธแน่ๆ
เล่นเกมค่ะ
และกิจกรรมที่น้องโอ๊ตเลือกที่จะปฏิเสธเพื่อนนั่นก็คือการไปเล่นเกมค่ะ แต่จะอดใจไหวไหมล่ะคะเนี่ย
แล้วน้องเพลงล่ะคะ กิจกรรมไหนที่คิดว่าถ้าเพื่อนชวนเนี่ย ยังไงเราก็ต้องไปด้วยอยู่แล้ว
ไปอ่านหนังสือค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่น้องเพลงเลือกที่จะไปทำกับเพื่อนในช่วงวันหยุด นั่นก็คือการไปอ่านหนังสือค่ะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วกิจกรรมไหนกันนะที่น้องเพลงเลือกที่จะปฏิเสธถ้าเพื่อนๆชวน
ตกปลาค่ะ
และกิจกรรมที่น้องเพลงจะปฏิเสธนั่นก็คือการไปตกปลานั่นเองค่ะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เพราะนอกจากจะไม่เป็นประโยชน์แล้ว ยังผิดศีลข้อที่หนึ่งอีกด้วย
ตกปลาเพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันเป็นการฆ่าสัตว์ค่ะ
เป็นการฆ่าสัตว์ผิดศีลข้อที่
หนึ่งค่ะ
ข้อที่หนึ่งเก่งมากๆเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้รู้แล้วนะคะว่ากิจกรรมไหนที่เป็นกิจกรรมที่ดีและกิจกรรมไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เวลาเพื่อนๆชักชวนเราไปในทำในสิ่งที่ไม่ดีเราควรทำยังไงคะ
ตักเตือนเพื่อน
แล้วก็ปฏิเสธแล้วก็ตักเตือนเพื่อนใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ตอนนี้นะคะพี่ตูนก็จะมีกิจกรรมให้ทำอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือกิจกรรมที่สาม
และกิจกรรมที่สามนี้ก็จะให้น้องๆได้นำเรื่องราวจากในนิทานมาทำเป็น Mind Mapping ค่ะ ซึ่ง Mind Mapping นะคะก็คือแผนผังความคิดนั่นเอง โดยในสัปดาห์นี้เราจะมาทำ Mind Mapping กันในหัวข้ออริยสัจสี่ค่ะ น้องๆทางบ้านที่ชมอยู่ก็อย่าลืมทำตามไปกับเราด้วยนะคะ
เอาละค่ะมาถึงกิจกรรมที่สามนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่สามนี้พี่ตูนก็จะให้น้องๆได้นำเรื่องราวจากในนิทานมาทำเป็น Mind Mapping ไหนใครรู้จัก Mind Mapping บ้างเอ่ย อ่าน้องโอ๊ต Mind Mapping คืออะไรคะ
แผนผัง
น้องเพลงล่ะคะ
เป็นแผนผังความคิดค่ะ
แผนผังความคิดเป็นยังไงเอ่ย
ให้เขียนหัวข้อใหญ่ตรงกลาง แล้วก็โยงไปว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างใช่แล้วค่ะ Mind Mapping ของเราก็คือแผนผังความคิดนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะพี่ตูนก็จะให้นำเรื่องราวในนิทานมาทำเป็น Mind Mapping ที่สอดคล้องกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนา นั่นก็คือหลักอริยสัจสี่ไหนใครรู้จักอริยสัจสี่บ้างคะ
เคยได้ยินค่ะ
นั่นแน่น้องโอ๊ตเคยได้ยินซะด้วยนะคะ
น้องเพลงล่ะ
รู้จักค่ะ
รู้จักใช่ไหมคะอ่ะวันนี้เรามาทำในเรื่องของอริยสัจสี่กันเดี๋ยวพี่ตูนเขียนไว้ตรงกลางนะคะ ทำไมถึงเป็นเลขสี่เพราะว่ามี
สี่ข้อ
สี่ข้อนั่นเองค่ะข้อหนึ่งคือ
ทุกข์
อ่ะเขียนตรงนี้นะคะทุกข์ ข้อที่หนึ่งทุกข์ค่ะแล้วความทุกข์ที่เกิดขึ้นในนิทานนี้ก็คือ
สอบตก
ใช่แล้วล่ะค่ะ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในนิทานเรื่องนี้ก็คือการที่สิงโตและจ๋อสอบตกนั่นเองค่ะ
ก็คือสอบตกนั่นเอง สอบตกก็คือเป็นทุกข์ใช่ไหมคะอ่านี่ก็คือข้อที่หนึ่งก็คือทุกข์เอาละค่ะ มาที่ข้อสองบ้าง ข้อสองของอริยสัจสี่คืออะไรคะ
สมุทัยค่ะ
คือสมุทัยใช่ไหมคะ สมุทัยคืออะไรคะ ใครทราบบ้าง
คือ
เห็นสีหน้าของน้องโอ๊ตก็เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าแค่เคยได้ยินมาจริงๆ
สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ค่ะ
งานนี้น้องเพลงเหมาตอบคนเดียวเลยนะคะทำเอาน้องโอ๊ตของเราเนี่ยอาปากตอบแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ
สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ใช่ไหมคะ เคยได้ยินคำว่าสมุทัยหรือเปล่า ไม่เคยเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
สมุทัยก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ แล้วในเรื่องในนิทานที่เราดูกันสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คือสอบตกนั่นก็คือ
คือ ไม่อ่านหนังสือ
ไม่อ่านหนังสือใช่ไหมคะอ่ะพี่ตูนเขียนนะคะ ก็คือการไม่อ่านหนังสือ การไม่อ่านหนังสือและก็การแล้วก็ไปเล่นเกมใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าข้อต่อไปนะคะก็คือข้อที่สามข้อที่สามในอริยสัจสี่คืออะไรคะ
นิโรธค่ะ
แม่น้องโอ๊ตของเรายังตอบไม่ได้เลยสักข้อนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะยังไม่จบแค่นี้ยังไงก็เอาใจช่วยน้องโอ๊ตหน่อยแล้วกันนะคะ
นิโรธรู้จักนิโรธไหมคะ ไม่ตอบเลยแสดงว่าไม่รู้จักใช่ไหมอ่าพี่ตูนเขียนตรงนิโรธคืออะไรคะน้องเพลง
ความดับทุกข์ค่ะ
ความดับทุกข์พี่ตูนถามน้องโอ๊ตนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราสอบตกเนี่ยแล้วเป็นทุกข์เนี่ยเราจะดับทุกข์ยังไง
สอบผ่านค่ะ
ในที่สุดน้องโอ๊ตของเราก็ได้ตอบสักทีนะคะลุ้นกันแทบแย่เลยนะคะเนี่ย
ก็คือการสอบผ่านนั่นเองเก่งมากๆแล้วข้อสุดท้ายของอริยสัจสี่ก็คือ
มรรคค่ะ
โอ้โหเหมาตอบทุกข้อเลยนะคะน้องเพลงยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ
มรรคนั่นเองค่ะมรรคแปลว่าอะไรคะ
ไม่ทราบ
ไม่รู้รู้ไหมคะน้องโอ๊ตมรรคคืออะไรไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่ตูนจะบอกให้นะคะมรรคในอริยสัจสี่แปลว่าหนทางแห่งการดับทุกข์นั่นเองเมื่อเราเป็นทุกข์สอบตกสอบตกสมุทัยเหตุของการเกิดทุกข์ก็คือเล่นเกมไม่อ่านหนังสือนิโรธนิโรธก็คืออ่าเป็นทุกข์ก็ต้องสอบผ่านมรรคมรรคทำยังไงให้เราสอบผ่าน
อ่านหนังสือ
ก็คือต้องอ่านหนังสือ อ่านหนังสือนะคะ อ่า อ่านหนังสือแล้วมีอะไรอีก
เล่นเกมให้เป็นเวลาค่ะ
แบ่งเวลาให้เป็นอย่างนี้ดีกว่านะคะ แบ่งเวลาให้เป็น ให้น้องโอ๊ตตอบบ้าง ทำยังไงคะ เราถึงจะไม่ต้องสอบตก เราถึงไม่เป็นทุกข์ ถ้าเป็นน้องโอ๊ตทำยังไงคะ
ก็ต้องเอาเวลาไปอ่านหนังสือเยอะๆ
อ่าน้องเพลงมีอีกไหมคะ
ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อ่าก็คือการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ
เอาละค่ะ จะอธิบายเพื่อความเข้าใจอีกรอบนะคะ หลักอริยสัจสี่มีอยู่ด้วยกันสี่ข้อค่ะ นั่นก็คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรคค่ะ ทุกข์ก็คือความทุกข์ที่เกิดขึ้น และในนิทานแก๊งตัวป่วนก็มีความทุกข์เกิดขึ้นอยู่อย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ การที่สิงโตและจ๋อสอบตกนั่นเอง ข้อต่อไปก็คือสมุทัยค่ะ สมุทัยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ และสาเหตุที่สิงโตกับจ๋อสอบตก นั่นก็คือทั้งคู่ไม่ยอมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนค่ะ มัวแต่เอาเวลาไปเล่นเกม ส่วนข้อต่อไปนั่นก็คือนิโรธ นิโรธก็คือความดับทุกข์ค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าทุกข์ก็คือการสอบตก จะดับทุกข์ได้นั่นก็คือจะต้องสอบให้ผ่านค่ะ เพราะฉะนั้นความดับทุกข์ก็คือการสอบผ่านนั่นเอง และข้อสุดท้ายก็คือมรรคค่ะ มรรคคือหนทางแห่งความดับทุกข์ หนทางที่จะทำให้เราไม่ทุกข์ ที่จะนำไปสู่นิโรธ ก็คือการสอบผ่านนั้น นั่นก็คือเราจะต้องตั้งใจเรียน อ่านหนังสือทบทวนบทเรียน รู้จักแบ่งเวลาเล่นและเวลาเรียน และรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ทำได้เท่านี้เรื่องสอบก็คงไม่ใช่เรื่องยากแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องที่ยากและไกลตัวเลย แล้วน้องๆทางบ้านล่ะคะ ได้ทำตามไปพร้อมๆกันหรือเปล่า หวังว่าน้องๆคงจะเข้าใจในหลักของอริยสัจสี่มากขึ้นนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ตูนขอถามว่าจากการที่เราได้ทำ Mind Mapping นี่แล้วน้องๆได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้าง เริ่มต้นที่น้องเพลงก่อนเลยค่ะ
ได้รู้ว่าอริยสัจสี่มีอะไรบ้าง
ค่ะ
และทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค มันหมายความว่ายังไง
ก็ได้เข้าใจความหมายของทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคใช่ไหมคะ อ่ะน้องโอ๊ตบ้าง
ทำให้ได้รู้ว่า อริยสัจสี่มีหลายอย่างค่ะ
มีหลายอย่างใช่ไหมคะ น้องโอ๊ตจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างคะ
แบ่งเวลาให้เป็นประโยชน์
อืมค่ะ แล้วก็
แบบใช้เวลาว่างอ่านหนังสือเยอะๆ
โอ้ยเก่งมากๆเลยค่ะ อ่าแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รู้แล้วว่าอริยสัจสี่คืออะไร มีกี่ข้อและอะไรบ้างใช่ไหมคะ แต่ต้องอย่าลืมนำไปใช้ประโยชน์กับชีวิตประจำวันด้วยนะคะ สัญญาได้ไหมเอ่ย สัญญา และน้องๆทางบ้านนะคะ ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าพี่ตูนมีเกร็ดธรรมดีๆมาฝากนะคะ แต่ตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ พี่คือพี่สิงโตสุดหล่อและฉลาดสุดๆ อื้อหือ
โอ้โห ถ่อมตัวบ้างก็ได้
ก็มันเป็นเรื่องจริงนี่นา เราก็ต้องพูดตามสิ่งที่เห็น จริงไหมแพนด้า
ถ้าอย่างนั้น สิงโตผู้ฉลาด วันนี้สิงโตมีความรู้อะไรมาฝากเด็กๆล่ะ
แน่นอน มีอยู่แล้ว และวันนี้พี่สิงโตจะขอนำเสนอ เรื่องของวัด เจ้าแพนด้ารู้จักวัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม ก็น่าจะตั้งแต่จำความได้ก็รู้จักเลยนะ
แล้วเจ้าอ่ะ รู้ความหมายของวัดไหม
อืม นั่นสิ ถ้าสิงโตไม่พูด เราก็คงไม่คิดเอะใจขึ้นมา นั่นสิ วัดคืออะไร
ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเอง พร้อมหรือยัง วัดก็หมายถึง สถานที่ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งปกติมีพระอุโบสถ พระวิหาร พระเจดีย์ รวมทั้งมีพระภิกษุสงฆ์อาศัยอยู่ ส่วนที่มาของคำว่าวัด บางคนอธิบายว่า มาจากคำว่า วะตะวา ในภาษาบาลีแปลว่า เป็นที่สนทนาธรรม บ้างก็ว่ามาจากวัด อันหมายถึงกิจปฏิบัติ หรือหน้าที่ของพระภิกษุที่พึงกระทำ หรือแปลอีกอย่างว่าการจำศีลภาวนา หรือสถานที่ที่พระภิกษุสงฆ์ใช้ปฏิบัติภารกิจที่พึงกระทำนั้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วทำไมบางคนถึงเรียกว่า วัดวาอารามล่ะ
ก็ในสมัยพุทธกาลมีการใช้คำว่า อาราม เป็นคำเรียกชื่อศาสนสถานในทางพุทธศาสนา ที่ใช้เรียกเสนาสนะที่มีศรัทธา ถวายพระพุทธองค์ เช่น เชตวนาราม เป็นต้น และยังมีวัดที่เป็นวัดประจำรัชกาล ซึ่งมักจะเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ ท่านทรงสร้างหรือปฏิสังขรณ์ และให้ความสนใจกับวัดนี้เป็นพิเศษ
แล้ววัดประจำรัชกาลที่ว่าเนี่ย มีวัดอะไรบ้างนะสิงโต
วัดประจำรัชกาลก็มีเก้าวัด นั่นก็คือ รัชกาลที่หนึ่ง คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าวัดโพ รัชกาลที่สองคือ วัดอรุณ ราชวราราม ราชวรวิหาร หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าวัดแจ้ง รัชกาลที่สามคือ วัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร รัชกาลที่สี่คือ วัดราชประดิษฐ์ สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร รัชกาลที่ห้าคือ วัดราชบพิตร สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร รัชกาลที่หกคือ วัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร รัชกาลที่เจ็ดคือ วัดราชบพิตร สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร รัชกาลที่แปดคือ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร รัชกาลที่เก้าอาจจะเป็นหนึ่งในสามวัดนี้คือ วัดโสธรวราราม วรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดญาณสังวราราม จังหวัดชลบุรี และวัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษก กรุงเทพมหานคร
โอ้โห สิงโตนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
โฮโฮโฮแน่นอนอยู่แล้ว แพนด้า
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆสำหรับความรู้เรื่องธรรมะที่พี่ตูนนำมาฝากในวันนี้ และยังไงก็ขอให้น้องๆนะคะ ได้นำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือและที่สำคัญต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ รายการคิดถึงธรรมก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พี่การ์ตูนแล้วก็น้องๆทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย